ช้อน สายนะสายนะบึงนะโหนี่งานเข้าเลยทีเนี้ย ตัดนะทีเนี้ย
อยู่ที่บ่อเบิร์ดโพแจ้ครับนี่ งานแข่งของน้องปายนะครับ น้องปายตกปลานะครับ ก็วันนี้เรามาเป็นตากล้องนะครับ ให้ทีมงานเงาน้ำนะครับพี่รถ ส่งเข้าประกวดนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาแข่งนะก็มารอดูว่าวันนี้เราจะมีรางวัลหรือเปล่า ไปครับเขาเริ่มมาแล้วแหละเรามาสาย ไปเร็วๆ ไปเดินไปครับ ไปสิเดินสิ
กันนรถใช่ไหม
อ๋อวันนี้มาเชียร์พี่รถครับไม่ได้มาตก
ใช่มากับ
เอาไม่ได้ตกเหรอ
ไม่ตกมาเชียร์
เชียร์เหรอ
อ๋อนั่งข้างกันนี่
เพิ่งมาเหมือนกันครับ
แล้วเดี๋ยวครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับกำลังจะเริ่มแข่งแล้วเดี๋ยว ปลารางวัลตัวแรกก่อนถ้าแข่งปลารวมจริงๆมันเริ่มบ่ายหนึ่งแต่ตอน 10 โมงถึงเที่ยงเนี่ยก็จะเป็นปลากิจกรรมแล้วแจกของตกปลาอะไรเงี้ยวันนี้คนก็70 คันก็เยอะต้องดูว่าเราจะได้มากน้อยแค่ไหนกิจกรรมเดี๋ยวเราจะรอแบบจริงจังตอนปลารวมอีกทีหนึ่งแต่ก็การันตีว่า1 ใน 3อ่ะต้องมี ถ้าไม่มีอ่ะ ก็คือหมาเลย <laughs> ไม่มีหมาเลยว่าตกบ่อนี้บ่อยไงสิงอยู่ที่นี่อยู่แล้ว ก็รอชมกันดูนะครับ เนี่ยมันช้าอย่างเงี้ยถ้าเราปั้น หลังนะหลบหลังนะ ขวาใกล้นะขวาใกล้นะ
ใครได้ปลาบอกได้เลยนะครับแล้วเดินมาเอาได้เลยนะ
เฮ้ยมาไกลยังวะ
มันหลุดไปแล้วมันเกี่ยวหางตัวไหนมาเราไม่รู้เนี่ย
เอ้า สวายใหญ่เฮียช้อน โอ้ยเฮียสวายเบลเลอร์เลยคิมอยู่ไหน ปลาตัวแรกได้ไปแล้ว
ปลาอะไรก็ได้เราจะแจก
ปลาเหยื่อได้ไหม ปลาเหยื่อได้ไหม
อุ๊ย
สายไฟปะน่ะ
เกินเนาะ
เหยื่อมันปั้นดีเกินไงมันไปไกลไง
ซ้อม ต้องเลี้ยงด้วยหัวเชื้อหรอ
ตกกระม่วงหน่อยปลาบึก10 ตัว
ปลานี้มันยังเป็นปลาเช้าปลาน้ำเช้าอยู่ปลาน้ำเช้ากินทุ่นดี มันกินว่ายย้อน สีแดงนะคะ
ได้หมดแล้ว เดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะครับปลารวมนะครับปลาสวาย1คะแนนปลาบึก5คะแนนนะครับใครตกได้เยอะสุดได้รางวัลที่1รางวัล 3,000 บาทนะครับ ที่2 2,000 บาทที่3 1,000 บาทที่4กับที่5 500 บาทครับ5รางวัล เดี๋ยวก็จะเริ่มแล้วครับอีก1นาทีมาดูกันว่าเงาน้ำทีมพี่รถวันนี้เราจะได้ติดรางวัลหรือเปล่ามาดูกันครับอีก1นาทีจะเริ่มแล้วครับจะสัมภาษณ์นักกีฬาของเราทีมเรานะครับ
ได้เท่าไหนก็เท่านั้นก็สู้เต็มที่เพราะวันนี้ปลากินแปลกวันนี้มันกินทุ่นปกติบ่อเบิร์ดเนี่ยทุ่นเนี่ยแทบไม่กินเลยแล้วก็เหยื่อปกติที่กินพวกไส้พวกอะไรเงี้ยก็กินแต่กินช้ามากรอบเนี้ยพอเข้าหน้าร้อนเนี่ยมันเพี้ยนเราก็ต้องมาไล่หากันเดี๋ยวเรามารอดูว่าเราจะได้กี่แต้ม
นักกีฬาพร้อมครับกรรมการพร้อมครับพี่เล็กพร้อมไหมครับพี่เล็ก
พร้อมครับพร้อมมากครับเดินขาปัดแต่เช้าแล้วครับ
กรรมการพร้อมแล้วครับนักกีฬาพร้อมครับจะตีเบ็ดพร้อมกันนะครับเวลาบ่ายโมงตรง
เข้ารวม
ไปแล้วครับ
ตองอยู่ตองอยู่ตองอยู่สายนะสายนะสายสายโดนส้มนะสายส้มนะสายส้มสายส้มสายส้มม้วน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 สายนะสายนะสายลอยนะสายลอยนะม้วนสองเลยม้วนสองม้วนสองม้วนสองสายนะสาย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 กระพือทีเนี้ยกระพือตั้งคันต่ำตั้งคันต่ำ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 คันไหนคันที่ต่ำสายนะสายสายคันต่ำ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  หมุนไว้หมุนไว้หมุนไว้ต้องเข็มนั่นทีเนี้ยโดนรวบเลยทีเนี้ย หลุดแล้ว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 
แต่ไม่ขอไปก่อน
สายนะสายร้อนนะสายส้ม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 นะโดนอีกรอบนะ บึงนะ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 ไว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 
บัตรด้วยครับบัตรด้วย
33ครับ33
อยู่เปล่า
อยู่
เก๋
ย้อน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 
อยู่ไหมอยู่ไหม
ไปไหนวะเฮียหลุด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 ไปที่ทุนหายดึงหลังเลยเกี่ยวนะเกี่ยวนะเกี่ยวนะ รอบหนึ่งรอบหนึ่ง ต้องเอาแล้ว เอาเว้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ตึงหัวขวานะตึงหัวขวาไหลขวานะไหลขวานะ
เอาขวากลางตัวนะกลางตัวครับ
ตัวนะโทษนะขวาไหลตัวนะ ขวานะขวานะขวาตัวสายโทษนะตัวสายโทษนะขวานะสายส้ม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 นะอย่าวัดนะอย่าวัดนะโดนขึ้นก่อนขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อนโอ้โหนี่งานเข้าเลยทีเนี้ย ตัดนะตัดนะทีเนี้ย
กรรมการอยู่ตรงนั้นครับเดี๋ยวเขาไปจดแต้มให้นะ
ได้ไหมนนท์ได้ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ได้ขอนะไม่ได้ขออนุญาตนะไม่ได้ขออนุญาตแต่ถ้าได้ก็โอเคถ้าได้โอเคจะได้ไม่เสียเวลากันเอาให้ชัวร์นะถ้าไม่ได้ตัดนะ หลังนะหลังมีเบ็ดนะ เป็นไงเป็นไงนนท์ถ้าได้โอเคถ้าได้โอเค
เนี่ยมันวนอยู่อย่างนี้แป๊บนึง ตัดตะขอเลยก็ได้นะพี่ถ้าไม่ได้
นนท์ตัดเลยเสียเวลาเร็ว เอารวมไม่ได้ปลาน้ำหนัก โอเคโทษนะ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 จริงๆต้องตัดหัวตะกร้อนี่ตัดหัวตะกร้อนี่มันจะตัดตะกร้อเลยไม่งั้นเละแกไม่ได้แน่ต้องขอตัดนะต้องขอตัดนะดูไล่สายด้วยไล่สายด้วยตัดหัวตัดหัวนะไล่สายด้วย โอเคลูกเอาลูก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 โทษนะขอโทษขอโทษนะขอโทษโอ้นี่ด้วยนี่นี่ก็อีกนี่ เต้ กลางใกล้กลางใกล้กลางขวาใกล้ขวาใกล้ที่ไหนพี่ตีรอยสายได้เลยพี่ตีรอยสายได้เลยขวาใกล้แล้ว โอเคเบอร์ครับ33พี่33พี่ปลดคลิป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 ก่อน
แบบลายตื้นเดียว
ไปนะครับพูดนะโดนนะโทษนะโดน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 นะโดนนะ โดนโทษนะโดนโทษนะโดนโทษนะโทษ สายซ้ายนะสายซ้ายนะสายเขียวโดนนะเขียวโดนนะเขียวโดน เอาโอเคมือขวา ขอเลย15แต้มก่อน ขวานะขวานะขวาใกล้นะขวาใกล้ขวาใกล้ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว มา โอเค ขอบคุณครับ แน่นไป ดูดิแม่งเหยื่องอยู่เลย อยู่ขวานะตรงตรงตรงอยู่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  ออกขวาตรงตรงอยู่ขวาใกล้ๆขวาใกล้ๆไม่เดินไม่เดินตีเลยตีเลยตีเลยเบิกลูกตัวนี้ขอเบิกตรงลูก ใช่ชันใช่ชันใช่ ขอยิ้มหน่อยกดหัวหน่อยลูกกดหัวหน่อย โดนสายโทษนะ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 สายพี่โดนสายโทษนะ โอเคโอเคพี่โอเค เบิกไว้เบิกป๊อกไว้ โอเคเบิกตัวกรรมการ สายนะสาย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 ตัวสายตัวสายตัวตัวนะสายไหลนะสายไหลนะขอล้างเข้ารหัสขอล้างนะ ตุ้นนะตุ้นสายนะหัวขวาแล้วหัวขวาแล้วนี่เบิกอันนี้เบิกเบิกป๊อกอีกเบิกป๊อกอีก ชัดเจนนะอย่างเงี้ยชัดเจนเลยโอเคเตรียมเลยเตรียมเลยเตรียมเลย โอเค เตรียมมัน โทษนะโทษนะโอเคโอเคโทษโทษโทษขวานะหัวขวานะหัวขวานะหัวนะตุ้นนะตุ้นเขียวนะตุ้นเขียวนะตุ้นเขียวนะโดนโทษนะโดนโทษนะแล้วล้างแล้วโดนโทษนะตุ้นเขียวเขานะตุ้นนะล้างอยู่ล้างอยู่ล้างให้อยู่ ครับโอเคโทษ เอาไงเอาไงเอาไง
โดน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 
อย่าวันนะอย่าวันนะตรงนี้พันแล้วนะ
จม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 ก่อนจุ่มก่อนจุ่ม
เอาซ้าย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  ตุ้นส้มใกล้นะตุ้นส้มใกล้ระวังนะคัดให้นะ เฮ้ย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  เออ เตรียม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 โอเค คนเลย
สายไกลตัวนะสายไกลตัวนะ
สายไกลตัวทุ่นด้วยระวังด้วย
ขอดูแมตช์หยุดโลกแมตช์นี้ก่อนนะคะ แมตช์หยุดโลกแมตช์นี้
เก็บรอแล้วเก็บ เฮ้ยหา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 ยกูเก็บหายกูเก็บหายกูเก็บ
สาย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 
บนบนบน
จุ่มหน่อยจุ่มหน่อยจุ่มสายหน่อยสายหน่อย
เฮ้ กรรมการบึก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  บอลบอลบอลเก็บมาบอลเก็บมา ว้าว เฮ้ บาสโทษนะบาสขอโทษนะขอโทษนะ เฮ้ กรรมการ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วส่งกิโลเดียวอ่ะ
เดิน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 แล้วเดินแล้ว เฮ้สบายตัวสบายตัว
เล็กสบายตัว
เล็กสบายตัวครับ สาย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 บึกบึกบึก
เล็กมาตัวครับพี่เล็ก
เฮ้ ตัวนะแค่แล้วอ่ะ เดี๋ยวยกไปหากรรมการเลย บึกตัว
ที่รถเบอร์33นะปลาบึกนะ
เอาได้นะโอเคปักปัก เฮ้ ตอนนี้มีแค่มึงกับกูแหละเตรียมพร้อมกันเลยพร้อมกันเลย ธรรมดาก็ตีแค่ตีก็เหนื่อยแล้ว เฮ้ยพี่รถด้วยกันว่ะเฮ้ยไปเอาหน่อยไปเอาหน่อยเจอปลาอยู่ ขวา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 โอเคข้ามข้ามแล้วเกี่ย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 วพี่อีมั้ยน่ะ
อีกแล้วอ่ะโอ้โห
สายนะสายขาวนะโดนโทษนะ โอเค ไง ปลารวมไม่ที่สุดแล้ว ทั้งตีทั้งเยอะทั้งแดดดีนะตรงที่ตกเยอะมันล่มดูดิพองอะมือพองเลย พองเลยไปนี่แหละสายนี่แหละโอเคเบิกตัวลุกเหมือนสวายว่ะหน่อยหน่อยโทษนะโอเค เฮ้ยสัตว์ไม่ตกทุ่ม เหม็นปากกินเหม็นปากกินเหม็น
วัดปลาตัวนะวัดปลาตัวหนึ่งโทษทีโทษทีโทษที
สัมภาษณ์นักกีฬาหน่อย นักกีฬาสัมภาษณ์หน่อย
ขอนอน
บังเด้
เฮ้ยมานับเลยนับเลยนับชนเลยมา
นี่มึงก็กลัว
ไอ้มึงก็กลัว6 7 8 9เว้ย
น้องวีเทครางวัลที่5นะน้องยินดีด้วยนะครับแล้วนกเป็นรางวัลที่3นะครับเบอร์68
เป็นปลาตัวจ้าปลาขวาจ้า
ต่อไป
รางวัลที่1
เราจะประกาศรางวัลที่1นะครับนั่นก็คือ
คือ <laughs>
นั่น นั้นรถเงาน้ำนะครับนั้นรถรับด้วยเลยครับ ดีใจกับนั้นรถด้วยนะครับโอ้โหขนไม่หวัดไม่ไหวกันเลยโอ้โห เย้
ทำได้เป็นไปดังตั้งใจตอนแรกนะตีหน้าดิน
โอเคครับ
คือบ่อเนี้ยมันกินหน้าดินอยู่แล้วแต่พอเราตกช่วงเช้ายังดีมีเวลาให้เราแก้เกมพอเราแก้เกมรู้สึกว่าหน้าดินกินช้ามาก
เป็นครับรางวัลที่5
เราก็แก้เกมการมาขึ้น
ใส่ชื่อผิดไปหน่อยนะ
สรุปว่า
ทีนะครับ
ทุ่นกินดีก็ยาวเลยทีนี้
เป็นของน้องวีเทคนะครับเบอร์
สนุกครับ
รางวัลที่5
ที่หนึ่งครับน้อง
37งานครั้งนี้นะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ นานาดเงาน้ำนะครับ
สำหรับวันนี้ก็จบการแข่งขันไปแล้วนะครับพี่รถเงาน้ำในที่หนึ่งฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อก็ฝากติดตามด้วยนะครับ